สวัสดีค่ะปูค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้เราสองคนมาทำอะไรกันคะ
รีวิวกรมธรรม์ค่ะ
อ๋อค่ะ เรามาให้ความรู้ใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ
ค่ะ วิธีการดูกรมธรรม์ง่ายๆ แล้วได้ประโยชน์ อยู่บ้านก็เอามาดูได้
ใช่
ว่าผลประโยชน์ที่เราจ่ายเงินไปทุกปีทุกปีทุกปีเราได้อะไรบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาแชร์ให้ดูนะคะว่าอ่าผลประโยชน์ในแต่ละเล่มของกรมธรรม์จ่ายประกันตัวไหนจ่ายผลประโยชน์ยังไง
สั่งปอเปี๊ยะกุ้งเสียบนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูผลประโยชน์ในเล่มกรมธรรม์กันนะคะ ใครที่มีกรมธรรม์ประกันชีวิตอยู่ที่บ้าน สามารถที่จะเอามาเปิดดูไปพร้อมๆกัน เพื่อที่จะได้รู้ว่าเวลาที่ตัวแทนไม่อยู่ เราจะได้ดูแลตัวเองได้นะคะ โดยวันนี้เราจะนำเสนอในส่วนของการดูกรมธรรม์แบบง่ายๆ โดยกำหนดสาระสำคัญทั้งหมด ห้า ข้อ หรือเรียกว่า five factor นะคะ สาระสำคัญข้อที่หนึ่ง ได้แก่ทุนประกัน สอง เบี้ยประกัน สาม ระยะเวลา สี่ ผลประโยชน์ ห้า มูลค่ากรมธรรม์ เรามาดูนะคะ ให้ทุกคนเปิดกรมธรรม์ไปที่หน้าแรก ถ้าเห็นรายละเอียดที่เป็นตารางแบบนี้นะคะ อันนี้ในหน้านี้มันจะบอก factor สำคัญสำคัญอยู่ สาม ข้อ ข้อที่หนึ่งได้แก่ทุนประกัน ทุนประกันก็คือตรงนี้นะคะ ในที่นี้หมายถึงว่าถ้าผู้เอาประกันหรือเจ้าของกรมธรรม์เนี่ยค่ะ เสียชีวิตบริษัทประกันก็จะจ่ายจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทให้กับทายาทหรือว่าผู้รับประโยชน์นะคะ หรือกรณีที่เจ้าของกรมธรรม์ฉบับนี้มีอายุยืนยาวไปจนครบสัญญา ก็คืออายุ เก้าสิบ ปี บริษัทประกันก็จะจ่ายเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทตรงนี้ให้กับเจ้าของกรมธรรม์นะคะ สาระสำคัญตัวที่สอง เบี้ยประกัน เบี้ยประกันในที่นี้ก็คือจำนวนเงินที่ผู้เอาประกันหรือว่าเราจะต้องชำระให้กับบริษัทประกันในแต่ละปีตามสัญญานะคะ โดยในส่วนของเบี้ยประกันจะเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่หนึ่ง เบี้ยของสัญญาหลักตรงนี้นะคะ บรรทัดแรก เบี้ยสัญญาหลักตรงนี้ก็คือจะเป็นเป็นเบี้ยประกันที่คงที่จ่ายเท่าๆกันไปจนครบสัญญา กับ ในส่วนที่สองเป็นส่วนของเบี้ยประกันของสัญญาเพิ่มเติม หรือรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ อย่างเช่นเรื่องของค่ารักษาพยาบาล ชดเชย โรคร้ายแรง ถ้าเรามีการซื้อเพิ่มนะคะ ซึ่งเบี้ยประกันตรงส่วนนี้มันจะไม่คงที่ ส่วนใหญ่แล้วจะมีการปรับขึ้นตามช่วงอายุตามความเสี่ยง ข้อที่สาม สาระสำคัญข้อที่สามก็คือระยะเวลา ระยะเวลาในที่นี้หมายถึงระยะเวลา คุ้มครองกับระยะเวลาชำระเบี้ยนะคะ แบบการที่มาให้ดูวันนี้เป็นแบบ ถ้าตามรูปแบบของกรมธรรม์เขาเรียกว่าเป็นแบบตลอดชีพ ตลอดชีพในที่นี้ก็คือ คุ้มครองไป ยาวๆเลยค่ะ จนถึงอายุ แปดสิบ เก้าสิบ ก็แล้วแต่นะคะ ในที่นี้ เขาจะบอกว่าระยะเวลาที่จะคุ้มครองต่อไปอีกกี่ปี แล้วก็จะต้องชำระเบี้ยกี่ปี ในส่วนของของสัญญาหลักมันจะเป็น มันจะมีกำหนดแบบนี้ค่ะ คุ้มครองไปจนถึงอายุ เก้าสิบ จ่ายเบี้ย ยี่สิบ ปีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของสัญญาเพิ่มเติม อย่างฉบับนี้สัญญาเรื่องของค่ารักษาพยาบาล สามารถคุ้มครอง หมายถึงว่าผู้เอาประกันคนนี้สามารถซื้อแผนการคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลได้จนถึงอายุ แปดสิบ ค่ะ ส่วนนี้ก็คือ จำนวนเงิน รวมเบี้ยประกันรวมที่จะต้องชำระให้กับบริษัทประกันในแต่ละปี เพราะว่ากรมธรรม์ฉบับนี้เป็นการชำระเบี้ยแบบรายปีนะคะ หัวข้อต่อไปเป็นเรื่องของ สาระสำคัญข้อที่สี่ เป็นเรื่องของการผลอ่านผลประโยชน์ในเล่มกรมธรรม์นะคะ อันนี้ผลประโยชน์ตรงนี้จะเป็นส่วนของผลประโยชน์เฉพาะสัญญาหลัก ในที่นี้แบ่งเป็นสองกรณีก็คือกรณีเสียชีวิต ถ้าเสียชีวิตในระหว่าง ระยะเวลาคุ้มครอง ตั้งแต่วันแรกที่กรมธรรม์อนุมัติไปจนถึงอายุ เก้าสิบ ปี ถ้าระหว่างทางมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น บริษัทประกันก็จะ จ่ายจำนวน เงินทุนประกัน หนึ่งแสน บาทให้กับทายาทนะคะ กรณีสอง กรณีที่มีชีวิตอยู่ไปจนครบสัญญา ก็คือหมายถึงว่าถ้าเจ้าของกรมธรรม์มีอายุยืนยาวไปจนถึงอายุ เก้าสิบ บริษัทประกันก็จะจ่ายเงิน หนึ่งแสน บาท ให้กับผู้เอาประกัน หรือในกรณีอื่นๆอาจจะมีเรื่องของ มีทุนประกันเพิ่ม หรือว่ามีการจ่ายเงินคืนระหว่างทาง อันนี้แล้วแต่แบบประกันนะคะ สำหรับฉบับนี้ไม่มีเงินคืนระหว่างทาง เมื่อเรา เห็นไฟเห็น factor สำคัญสำคัญห้าข้อในเล่มกรมธรรม์แล้ว เพื่อที่จะให้มันดูง่าย เราลองลากเป็นเส้นตรงดูนะคะว่าฉบับกรมธรรม์ฉบับนี้ เริ่มสัญญาตอนที่ผู้เอาประกันอายุ สี่สิบหก ปีชำระเบี้ยสัญญาหลัก ยี่สิบ ปี คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบ นะคะ โดย ในนี้มีสัญญาเพิ่มเติมอะไรบ้าง สำหรับฉบับนี้มีเฉพาะในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะคะ แต่ฉบับอื่นๆอาจจะมีเรื่องของโรคร้ายแรง อุบัติเหตุ เงินชดเชย อะไรก็ว่ากันไป แล้วเราก็ มาเทคโน้ตตรงนี้ค่ะว่าไอตัวเบี้ยประกันที่เราต้องชำระให้กับบริษัทประกันนะคะ จะต้องจ่ายเป็น เวลา ยี่สิบ ปี ปีละ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้ก็คือเราจะจ่ายไปทั้งหมด เจ็ดหมื่นสามพัน บาท ในขณะที่ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล ตรงนี้เนื่องจากว่าเป็นกรมธรรม์แบบเหมาจ่าย เหมาจ่ายในที่นี้หมายถึงว่า กรณีป่วยที่โรงพยาบาล บริษัทประกันก็จะคุ้มครอง ตามวงเงินที่ บันทึกหรือสลักไว้ในเล่มกรมธรรม์นะคะ ต่อไป ตรงนี้จะยากขึ้นมาอีกนิดนึง ต้องทำความเข้าใจกันมากขึ้น ในเรื่องของ สาระสำคัญสำคัญข้อที่ห้า ก็คือมูลค่ากรมธรรม์ มูลค่ากรมธรรม์ มูลค่าตัวที่หนึ่ง ได้แก่ มูลค่าเวนคืน เวนคืนหมายถึงว่าปิดกรมธรรม์ยกเลิกสัญญา ไม่ไปต่อละ ยกตัวอย่าง อย่างเช่น จ่ายมาแล้ว เก้า ปี จริงๆต้องจ่ายทั้งหมด ยี่สิบ ปีใช่ไหมคะ ไม่ไหวแล้ว ปีที่เก้า พอละอยากหยุด เราจะมีช้อยให้เลือกทั้งหมด สาม ทาง ทางที่หนึ่ง ปิดเลย หยุดเลิก ขอเงินคืน บริษัทประกันก็จะ คิดเงินคืนให้กับ ผู้เอาประกัน โดยดูที่ตาราง อย่างคนนี้จ่ายมาแล้ว เก้า ปีใช่ไหมคะ เขาขอ ยกเลิกกรมธรรม์ ในตารางจะบอกว่าถ้ายกเลิก จะได้เงินคืน สองร้อยสี่ บาท ต่อ จำนวนเอาเงินเอาประกันภัย หนึ่งพัน บาท นั่นหมายถึงว่าทุน หนึ่งพัน จะได้เงินคืน สองร้อยสี่ บาท เพราะฉะนั้นเทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยค่ะ ถ้าทุน หนึ่งแสน จะได้เงินคืนทั้งหมด คิดแบบนี้เลยค่ะ ตัวเลขเวนคืนในเล่ม ก็คือ สองศูนย์สี่ นะคะ คูณด้วยทุนประกัน ทุนประกันก็คือ หนึ่งแสน บาท หารด้วย หนึ่งพัน เท่ากับว่าถ้าปิดกรมธรรม์ฉบับนี้ ผู้เอาประกันจะได้รับเงินคืน สองหมื่นสี่ร้อย บาท จ่ายไปได้เท่าไหร่ไม่รู้ละค่ะ แต่ปิดจะได้คืนเท่านี้ เห็นไหมคะ เงินที่เราจ่ายไปอาจจะเยอะกว่าเงินที่เราได้คืน ทีนี้มาดูหัวข้อที่สอง มูลค่าใช้เงินสำเร็จ ใช้เงินสำเร็จหมายถึงอะไร ใช้เงินสำเร็จหมายถึงหยุดไม่ชำระเบี้ยต่อละ ขอให้บริษัทลดทุนประกันลง จากนี้ไปคุ้มครองชั้นลดลง แต่คุ้มครองไปจนถึงอายุ เก้าสิบ เหมือนเดิม เราก็คำนวณเลยค่ะ ตัวเลขในตาราง สี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาท คูณด้วยทุนประกัน หนึ่งแสน บาท หาร หนึ่งพัน ถ้าเราแจ้งบริษัทว่าเราขอใช้มูลค่าเงินสำเร็จ บริษัทก็จะคำนวณออกมาให้ว่า จากนี้ไปนะ หลังจากปีที่เก้าเป็นต้นไปจนถึงอายุ เก้าสิบ บริษัทประกันจะคุ้มครองเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท ไปจนกระทั่งถึงอายุ เก้าสิบ ถ้าเราเสียชีวิตก่อน ลูกหลานเราก็จะได้ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท แต่ถ้าเราอยู่จนครบสัญญาจนถึงอายุ เก้าสิบ อันนี้เราก็จะได้เงินคืน สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท อันนี้จะเป็นเงินของเรานะคะ ถ้าเราอยู่ถึง หัวข้อที่สาม การประกันภัยแบบขยายระยะเวลา ขยายระยะเวลา ความหมายของการขยาย ก็คือหยุดชำระเบี้ยในปีที่เก้า แล้วให้บริษัทประกันคำนวณให้ ให้ ให้เราดูว่าถ้าเราหยุดปีที่เก้า บริษัทจะคุ้มครองจำนวน หนึ่งแสน บาท วงเงิน หนึ่งแสน บาท ต่อไปให้ได้อีกกี่ปี ในที่นี้จะคุ้มครอง สิบสอง อ่า คุ้มครองต่อไปอีก สิบสอง ปีกับ สามร้อยห้าสิบสี่ วัน ถามว่าคุ้มครองถึงอายุเท่าไหร่ ตอนอายุเริ่มทำก็คือ สี่สิบหก ใช่ไหมคะ บวกกับจำนวนปีที่เราชำระเบี้ยมาแล้ว เก้า ปี แล้วบวกกับระยะเวลาที่บริษัทประกันขยายให้อีก สิบสอง ปีกับ สามร้อยห้าสิบสี่ วัน ก็เท่ากับว่ากรมธรรม์ฉบับนี้จะคุ้มครองกรณีเสียชีวิตจำนวนวงเงิน หนึ่งแสน บาท ไปจนถึงเราอายุ หกสิบเจ็ด ปีกับ สามร้อยห้าสิบสี่ วัน ถ้าเสียชีวิตภายในอายุไม่เกิน หกสิบเจ็ด ปี สามร้อยห้าสิบสี่ วัน ก็จะได้ทุนประกัน หนึ่งแสน บาท แต่ถ้าโชคดี มีอายุยืนยาวมากกว่า หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า กรมธรรม์ฉบับนี้ไม่มีผลแล้วนะคะ ก็คือสิ้นสุดสัญญาณวันที่เราอายุ หกสิบเจ็ด ปีกับ สามร้อยห้าสิบสี่ วัน โดยที่ไม่มีเงินคืนแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ?